เมื่อวานนี้เองนะคะก็เป็นวันเกิดของดรทักษิณคือมีคนบอกเลยฉันว่าไปเรียกอดีตนายกทำไมอะไรนู่นนี่นั่นความจริงจะเรียกนายกยังได้เลยค่ะเพราะว่าเขา
ทักษิณครับ เรียกได้หมดครับ
ไม่ได้หมดวาระไม่ได้อะไรคือโดนรัฐประหารเนาะเขาทับ
เรียกเรียกได้หมดฮะ
เมื่อเหมือนกันโดนปล้นน่ะนายกนะคะก็เป็นตลอดเป็นตำรวจก็เป็นตลอดแต่
ใช่ครับ
มันมีคนมาถอดยศออกดังนั้นฉันก็เลยขออนุญาตเรียกท่านดรทักษิณก็แล้วกันนะคะเป็นอะไรที่อยู่
ครับผม
ตำแหน่ง
อยู่ติดตัวท่านตลอดเมื่อวานนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะของของท่านบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าใครจะโผล่หน้าออกมานะคะก็คือพูดง่ายๆว่าชิงพื้นที่สื่อไปได้
ครับผม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์กองทัพนักข่าวเนี่ยจริงเลยนะคะถ้าไม่หากินกับข่าวของท่านนายกทักษิณแล้วคุณจะหากินกับข่าวอะไร
<laughs> พื้นที่สื่อ วิ่ง ไม่ได้ไม่ได้
แต่นายกว่าวเหรอทำไมไม่มีแสงเลยเหรอ
ก็มีเหมือนกันก็มีมีออกมา
มี Happy Birthday ด้วย
happy birthday ท่านนายก
อ่าก็โอ
อ๋อ
ทักษิณ
เคฮะก็
ออก
อ่า
โอเค
มาคว้าเรื่องออกมาคว้าเรื่องนี้หน้าตาเฉยใช่ไหม
ก็โอเค
เป็นเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวดีๆอ่าเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวดีๆครับผม
กฎกติกามารยาทคุณทำก็ถูกต้องแล้วอ่าคุณทำดีไม่มีใครว่าคุณค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เขาเลือกตั้งใหม่ๆจำได้ไหมแพทองธารเนี่ยยังโทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับพิธาเลยความจริงแล้วเขาก็คุยกันอยู่ดีๆแหละแม้กระทั่งตัวท่านนายกทักษิณเองเนี่ยนะคะก็ยังมีการโพสต์เนาะ
อืมอืมอืม ใช่ครับที่มาที่หนึ่งนะครับ ครับ
ใน เอ็กซ์ส่วนตัวนะแสดงความยินดีกับผลของการเลือกตั้งในตอนนั้นที่เพื่อไทยเนี่ยแพ้ในส่วนของเรื่องครอบครัวเนี่ยนะคะก็ยินดีกับท่านนะตลอดระยะเวลา
ใน X ใน Twitter ครับครับ ยินดีกับพรรคก้าวไกล ครับผม ใช่
สิบเจ็ดสิบแปด ปีนี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้จัดงานวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานคนใกล้ชิดคนสนิทส่วนในทางการเมืองครบหมดนะคะ
โอ้ ไกลบ้าน พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับ ครับผม
หมายความว่าทุกฝ่ายทุกพรรคเนี่ยนะคะก็ไป อวยพรวันเกิด
รวมเคสามถุยได้ไหม
เคสามถุย ไปเหมือนกันค่ะทุกคนมีสิทธิ์ไปเขาไม่ได้ห้ามค่ะ
มีมีมีไป
แต่แต่คนที่จะเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือต้องมีบัตรเชิญ
ครับผม
แซวแซวพี่เคไปกันนะ
อืม
โอเคผมผมก็อยากจะไปเหมือนกันแต่ว่าติดงานประจำครับติดงานประจำ
ค่ะ
อืม
วันคล้ายวันเกิดของท่านนายกทักษิณก็คือครบอายุครบ เจ็ดสิบห้าปี
เจ็ดสิบห้าปีครับ
นะก่อนอื่นเราทั้งสามคนเนี่ยก็นะคะขออนุญาตนะคะ
ขอเป็น
อวยอวยพรวันเกิดนะคะตัวเล็กๆนะคะเพราะว่า
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆอวยพรตัวเล็กๆอวยพรวันเกิดท่านนะครับ
เผื่อท่านจะได้ดูเนาะ
ครับ
นะคะหรือเผื่อใครที่เห็นแล้วเนี่ยอยากให้เอาไปให้ท่านดูว่าเราทั้งสามคนเนี่ยนะคะก็อยากอวยพรให้ท่านนายกทักษิณมีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยนะคะท่านก็มีหมดแล้วเนาะ
ใช่
เหลือแต่สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความสุขอยู่กับลูกๆหลานๆแล้วก็คนไทยอย่างพวกเรานะที่เป็นแฟนคลับของท่านมานานตลอดไปนานๆเลย
ครอบครัวอบอุ่น
โอเค
คือคือได้คือได้เห็นมิติใหม่ในในในความคิดของท่านทักษิณเพื่อคนทุกๆคนในประเทศนี้แล้วมากดดัน
ค่ะ
ครับ
ตอนที่ท่านมีตำแหน่งมีหน้าที่แล้วท่านก็จะคิดเพื่อคนไทยทุกคนแต่
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าท่านจะหันมาสนใจคนที่รักท่านแล้วนะอ่า
ดูแลครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลตัวเองมากขึ้นครับ
แล้วก็ดูแลตัวตัวเองถือว่าโอเคครับเจ็ดสิบห้านะครับงวดนี้นะครับมีมีหลายๆคนก็หยิบไว้แล้วนะเลยใบสองใบนะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับจัดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ยังแข็งแรงยังแข็งแรง ผม ผมจัดไปแล้วใน ในแอปเป๋าตังแต่ว่าวันนี้ผ่านแผง
อ๋อ
อื
อืม
อัพราคานะครับสำหรับเลข
ม
เออ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
<laughs>
กลายกลายเป็นเลขอั้น
นะครับอัพราคาจริงนะครับ
นี่แค่
อัพราคานะฮะ
นี่แค่วันเกิดของท่านนะฮะก็ยังทำให้
นะนี่แค่เลขอายุท่านนะฮะ
ทำให้คนไทย ที่เป็น
กระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่าถูก
จริงคุณทักษิณนี่ข่าวร้อยก็ได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมันไปไปในทุกมิติไปในทุกมิตินะครับมีความอยู่ในทุกมิติข่าวนะครับ
อ่า เออ ค่ะ ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะนักข่าวซึ่งต้องบอกว่ากองทัพนักข่าวเนี่ยนะที่เขียนข่าวกันเนี่ยก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายมีทั้งสื่อที่เห็นด้วยมีทั้งสื่อที่
อืมครับ
กลางกลางบ้างไม่กลางบ้างกลางเก่ากลางใหม่
ครับ
นะหรือกลางข้างซ้ายข้างขวาก็ว่าไปอ่า
ดั้งเดิมก็มีอ่าดั้งเดิมเลยตัว
อ่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะก็มันมันทานไม่ไหวแล้วค่ะเพราะกระแสมันมาแบบนี้
ครับ ครับ
ได้มีโอกาสเห็นเสื้อเหลืองหลายคนแม้กระทั่งคนที่เคยชุมนุมขับไล่ท่านมาแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีการอวยพรนะต้องยอมรับว่าสิบกว่าปีมานี่นะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความเข้าใจ
อืม ครับ ครับ
ในการเมืองที่คนละแง่มุมดิฉันได้ยินคนต่างขั้ว
อืม
นะที่เคยแม้กระทั่งขับไล่หรือด่าทอมาแล้วด้วยซ้ำไป
ครับผม
ใช้คำเรียกสรรพนามตอนนี้เรียกคุณนะคะ
อ่าเดี๋ยวนี้เรียกเรียกดีขึ้น
แต่ว่าแดงแดกส้มเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ย
<laughs> ไม่มีคำว่าคุณเลยอ่ะโอเคค่ะท่านคงไม่สนใจหรอกเอ
<laughs> เนเนรคุณไหม <laughs> ครับผมเนรคุณไหมอืม
อเออไอพวกเนรคุณอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
อืม ใช่ครับ